That's it. Give me the on your screen.
จับบอลสิจับบอลสิ
ไม่ แต่จริงๆอ่ะ
ห้ามจับบอล
ไม่ต้องเอาเท้าจ่อ ไม่ใช่ เบาๆพี่แซคอย่าให้มันกิ้งแรงเอออย่างนั้น ห้าศูนย์
ห้าศูนย์เรายังไม่เข้าเลยครับ มาฝึกซ้อมก็จะเสร็จแล้ว โอเค ฝึกซ้อมเสร็จเรียบร้อย
อันนี้ฟรีคิก
ไปไปแข่งจริง พ่อครับมา มาแข่งจริง
ขอกินนะครับพ่อ เอ๊ะคู่แข่งมาแล้วครับ คือคุณพ่อวรนพอ้วนกว่าเดิม
โอเค มา มาเซนมา
แล้วก็คือคน
เอาสิอยู่ทีมพี่แซค
ใช่
มันจะไปทำอะไรตรงนู้นมันจะ
งั้นคนเตะ
มันจะเป็นคนเตะไป ไป เอาตาพ่อได้บอลเซนไปอยู่ตรงนู้น เซน เซนไปอยู่ข้างหน้าตรงนู้น เนี่ย โก้ โก้น้องเซนโก้
สู้
ได้ฮัลโหล พนกใบแดงใบแดงใบแดง
ใบแดงเดี๋ยวขึ้นไปเอาไปก่อน
พ่อนบหยิบบอลไม่ได้ พ่อนบหยิบบอลไม่ได้
อย่าโดนนะ
ฝึกซ้อมพ่อก่อน พ่อฝึกซ้อม พ่อใช้มือนะคะ เป็นโปรนะเนี่ยเป็นโปร ไม่
หนึ่งเท่า
หนึ่งหนึ่ง
มาเร็ว
เซนได้หนึ่งหนึ่งแล้ว หนึ่งหนึ่งแล้ว
โอเคนะนะนัสมีใบมาแล้ว
อุ้ย โก้ สองหนึ่งสองหนึ่ง
เบาๆเซน
สองหนึ่งโอเค มา เล่นปกป้องอยู่ทางนี้นะ อู้ Yeah! Yes! Yeah! Yeah!
นั่นคือโรนัลโดพี่แจ๊ค
แล้วคือใครไม่รู้ Are you serious? Are you serious right now?
พ่อครับถ้า เกิดใคร
What I do?
ถ้าเอา
What I do?
พ่อครับถ้าเกิดใครทำผิดกฎนะครับพ่อมาตัวนี้แล้วก็หยิบใบ เหลืองหรือแดงหรือชนะให้เขาครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว คุณ สองหนึ่งอยู่สองหนึ่งอยู่ Yes. รักได้
เออ
พ่อนบ
เออ
ต้องเซียนเล่นแรงไป
นักกีฬา
พ่อนบครับดูนี่ก่อนพ่อนบพ่อนบอันนี้คือใบแดง
นักกีฬา
อันนี้คือใบ
ใช่น้องเซียนใบแดงน้องเซียนใบแดง
อันนี้ใบเหลือง
เซียนเล่นแรงใบแดง
มาเซนได้ใบเหลือง
แล้วอันนี้คือใบชนะ
เอาเซนได้ใบเหลือง ถ้าเซนได้ใบแดงเซนแพ้
จะขึ้นไปทำไม
ได้ใบแดงอ่ะ มา
ทำไมถึงจะได้ใบเหลืองอ่ะ
เอาก็ต้องเซนเล่นแรงนี่
อย่าเล่นแรง
ฟู yes เอ้ยไม่โดน สู้ สู้
สองศูนย์สามศูนย์
สามหนึ่งไอ้สามสองสามสองพ่อ
สามหนึ่งละ
สามสอง
นบ สองสามพ่อนบขี้โกง
สามสองละไม่ไม่โกงจะไปสู้สู้ทำไม
ที่นี่ได้ใบเหลือง
ตัวเองไปจะสู้สู้กันนั่นแหละเขาก็ยิงเอายิงเอาดิ
เอาเอาเอา
พ่อนบได้โอเคเอาใหม่เอาใหม่
ถ้าเกิดพ่อทำอีก
พ่อนบได้หนึ่งศูนย์
เดี๋ยวนักเรียนให้พ่อใบแดงเลยนะ
อย่าโดงอย่าโดง
หนึ่งหนึ่งพี่จักรเดช่วยพวกเราได้สองพ่อพ่อนบได้หนึ่ง
ใครเตะโด่งติดใบเหลืองใครเตะไปทางโน้นได้ใบแดงโอเค
ไม่ถ้าเกิดใครเตะโดดถ้าเกิดใครทำผิดกติกา
ไม่ไม่ถ้าใครเตะไปโดนกระเป๋าได้ใบแดง
ใบแดงหรือใบเหลือง
ได้ได้ใบแดง
เซนมาทำอะไร โอ้เตะแพ้เขาทำไม เซนไป สู้เลย ฮะ วระแฮปเป็น
นี่นี่ใบเหลืองแล้วหนึ่งใบเหลืองก็จับขาคู่ต่อสู้
ตายเปลี่ยนเปลี่ยนคน
เอา
แล้วเปลี่ยนคน พ่อ
ไม่
อืม อย่าเตะไปให้ผู้ต่อสู้นะ เซนมาเซน เซน เซน
สี่สองห้าสองหกสองพอเบรกหกสองแล้ว
ไม่พ่อเราพี่โกง
ที่โกงอะไร
ไม่รักไม่รักไม่ เซนไปเซนไปนั่งเลยเซนเป็นกรรมการ
ก็ไป อะไรเขาก็หกสอง
เซนไม่น้องเซนเป็นกรรมการ
ฮัลโหล
เซนเป็นกรรมการ เริ่มมาหมดเลยศูนย์ศูนย์ เริ่มมาหมดเลย
แพ้แพ้แล้วไม่ยอม
การ
แพ้แล้วไม่ยอม
การนี้คือการ
หยุด
อย่าเพิ่ง
สีอืมสีเหลือง
สีอะไรนะ
สีแดงสีชนะ
เหรอ ห้ามเตะโด่งถ้าโด่งอีกใบเหลือง
อ้าว ถ้าเกิด ถ้าเกิดว่าเราผ่านคนนั้นจะใช้ใบแดงเลย
หนึ่งศูนย์ หนึ่งศูนย์ ห้ามเตะโด่งเตะโด่งใบแดง
ไม่โด่งนะไม่โด่ง
นี่กรรมการ
โอเคถ้าเกิด
กรรมการกรรมการนั่งเฉยๆนั่งเฉยๆ
ถ้าเกิดบอลออก ถ้าเกิดบอลออกเขตเดี๋ยวกรรมการเอาให้เอง
นั่งเฉยๆกรรมการเก้าอี้จะพัง
กรรมการนั่นยังไงก็ได้กรรมการเขายืน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หนึ่งศูนย์สองศูนย์สามศูนย์สี่ศูนย์พี่แจ็คได้สี่ละ พี่แจ็คได้สี่หนึ่ง
สีเหลืองทำร้ายกรรมการ
อะไรเขาเตะบอลกัน
สี่หนึ่งแล้วครับพ่อพ่อพี่แจ็คได้สี่
เขา เขา เออพ่อไม่รู้ใช่ไหมเขาก็
พ่อนบได้หนึ่ง พ่อนบได้หนึ่งพี่แจ็คได้สี่ ห้าหนึ่ง
กรรมการยังไม่ได้บีดเลย
ห้าหนึ่ง
ทำร้ายกรรมการนะ
เขาพูดถึงการเตะเข้าประตูแล้วไม่ได้เข้าประตู
พี่แจ็คได้ห้าหนึ่งแล้วเซนพี่แจ็คได้ห้าพ่อนบได้หนึ่ง โอ้ครับ
ไอ้กรรมการหมันเขี้ยวเหรอเนี่ย ทำไมดิ้นแดงๆอย่างนี้
อันนี้ฟรีคิกของพ่อวรนะคะ
ไม่เข้า
ใช้ก็จัดครับ เพราะว่า เอิม นักบอลจริงๆไม่ได้ทำนะครับ
เอ้า
ก็ทำแบบไหนกรรมการจะให้แต่
อ้าว กรรมการเรียกกรรมการมาแล้วนะ
เอ้า ใบเหลืองดิใบเหลือง
ไม่
เอาใบเหลือง
ทำไมอ่ะแต่จมูก
เฮ้ยกระดาษกระดาษกระดาษมาเช็ดอู้ต้องเสียเหยียบเช็ดต้องเสียเหยียบแล้ว
เหยียบอะไรอ่ะ
หกศูนย์เจ็ดศูนย์แปดศูนย์เก้าศูนย์
กรรมการ ดีมากเลย
สิบศูนย์สิบเอ็ดศูนย์สิบสองศูนย์ สิบสองหนึ่งแล้วครับพ่อ เออสิบสองสองนี่
ถ้าเกิดคุณแพ้
พ่อนบอย่าพึ่ง
สาลีได้
พ่อนบมันมันเจ็บอ่ะ
คุณแพ้สาลีได้ชัยชนะเลยนะ
เนี่ยมันเจ็บ ไม่ ไม่ โอเค
แรงไปแรงไป
พี่ชายถ้าเกิดเป็นเขตนั้นเดี๋ยวกรรมการเอาให้
โอเคโอเค
ยังว่าบอกให้กรรมการ หาเวลาใช้ให้กรรมการให้เป็นประโยชน์ วางลงกับพื้นไม่โยน ฟาวฟาวโดงโดง
ไม่
ตกลงกันแล้วว่าจะไม่ให้โด่ง ไม่บอกให้โด่งไม่ชี้หน้าในกับฟุตบอลฟาว กรรมการโดนใบแดง
ไม่ คือกรรมการ
อะไร
ใบอะไรอ่ะ
ใบเหลือง
ใบเหลืองพ่อได้ใบเหลือง พี่แจ็คก็ได้ใบเหลือง
ถ้าโด่งนะกระเด้งเกินหัวเข่านะผิดกติกา
เอาเอาเอา
เอ้าก็กติกามันไม่ให้โด่งเนี่ย
ก็ได้คือมาเถอะครับพ่อเร็วๆ
กรรมการอ่ะ กรรมการตั้งกติกาไว้แล้ว
ว่า ว่ายังไง
จับไม่ได้
ห้ามเตะไป ห้ามเตะ ทันก้อน
ห้ามห้ามเตะ
ห้ามเตะไปทางนี้ห้ามเตะทางทางนี้แต่ว่าโดน ให้เท่า ขาก็พอ
ก็ก็พี่แซกโดนท่วมหัวเลยเมื่อกี้นี่
ห้ามเลยขา
พ่อโนไม่ยอมโอเคมา
พี่แซโดนทับคุณพ่อ
ไม่ ไม่พี่แจ็คได้สิบสองแล้วพ่อนบได้สองโอเคมา
สี่สิบสอง
ไม่มีหมดเวลาเลยเหรอนี่เหนื่อยแล้ว
พี่แจ็คได้สิบสองพ่อนบได้สอง โอเคอีกกี่นาทีแล้วเซน
สอง อ๋ออีกห้าสิบนาที ถ้าเกิดไม่ใช่เขา
สามสี่ห้า ได้กรรมการมายุ่งอะไรนี่
ห้าสิบสองห้าสิบสองสิบสองห้าห้าสิบสอง
เดี๋ยวมันจะเตรียมใบชนะไว้เลย
กับ
กระจกจะแตกนั่นน่ะดิ้นโดนทลายเกิน
ลิงลิง
ฟาว
เอาเอาเอาอะไร
ฟาว
อะไร พี่แจ็คชนะ
อะไรฮะ
ฟาวแล้วไงก็เตะออกเมื่อกี้
เอาไม่ได้
พ่อนบได้ใบเหลืองพ่อนบได้ใบเหลืองสอง
อย่าไปกระจกก็จะแตกเข้ามา
อีกใบเหลืองใบเหลืองอีกอันหนึ่งพ่อนบได้ใบแดง
ถ้าเกิดทำร้ายอีกนะ กับการสูบน้ำ
หกเจ็ดแปด ได้แปดแล้วนะ
แปดสิบสอง พ่อนบ กรรมการนะ
กรรมการเที่ยวน้ำละ
รอกรรมการก่อน แปดสิบสอง พอนบได้แปดพี่แจ็คได้สิบสอง
อ๋อสิบสองเหรอ
พี่แจ็คได้สิบสองพ่อนบได้แปด
ถ้าเกิดพี่ชายได้สิบสามอ่ะพี่ชายชนะ
ฟาวอย่างนี้เตะสูงกว่าหัวพ่อนะ
เอ้า เอ้ายัง พี่แจ็คได้ใบเหลืองอีกอันหนึ่ง
กรรมการต้องไปเก็บมาให้ด้วย
ถ้าเกิดพี่แจ็คได้ใบเหลืองอีกอันสุดท้ายพี่แจ็คได้ใบแดง
พี่แซคพี่แซค เตะเลยขา โดนเลยขา
เอ้ากรรมการต้องไปเอามาให้สิ
กรรมการไม่มา โอเค
ใครวิ่งมาทันก่อนจะได้บอลก่อนคุณวรก็สวัสดีครับไหวไปที่เดิมหยุดก่อนอย่าเพิ่งมา หนึ่งสองสาม
ฟาว
กู
ฟาว
ฟาวอะไร
เตะแรง
พี่ซักชนะพี่ซักได้สิบสามแล้วเสือพี่ซักได้สิบสาม
เตะเลย เราไป
เย้
ไปชนะ
พ่อนบพี่ซักชนะพ่อนบพี่ซักชนะ
ขี้โกงมากกรรมการ
กรรมการเก่งแล้วจะไปไปเป็นกรรมการเราจะเอาพ่อพ่อจะเป็นกรรมการ
กรรมการขี้กระตือ เอ้าพ่อก็เป็นกรรมการพ่อแพ้
โอเค
พ่อใบครับ อันนี้คือใบนี้ใบชนะ ใบ
อันนี้ไปติด
ใบเหลือง
เอาอย่างนี้นะใครเตะโดงนะกรรมการเอามีไว้มันไปไหนล่ะ
เอาอะไร
มันไส้ กรรมการได้ก็เลย
มันซะ
ก็หามันไส้
เดี๋ยวต้องต้องเตะเข้าถึง
เอาเอาแค่ห้าก่อนใครชนะห้าคนนั้นชนะ
ต้องได้ สามสองหนึ่งเริ่ม
อย่าเตะไกลนะห้ามเตะโด่ง
โดนพูนน้ำใจเลยพ่อครับพี่เซนเตะโดนพุนน้ำเซนเลยครับ
หนึ่งศูนย์
หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์
เอ้าน้องเซนได้ใบแดงทำไม
ก็หนึ่งศูนย์ไง
ไม่เซน
เอาก็หนึ่งศูนย์ไม่อยากได้หนึ่งน้องเซน
ทำไมน้องเซนได้ใบแดง
เซน
อย่าเตะโดงนะห้ามเตะโดง
ห้ามใบแดงนะ
ไม่มีใบแดง สองศูนย์พิเศษ
เอ้าพี่แซค
เสียงดัง
ถ้าถ้าเกิดพี่แซคได้ใบเหลืองสองอันพี่แซคได้ใบแดง
เสียงดัง นั่นนั่นเห็นไหมสองศูนย์
โอเคสองศูนย์
อืม
เบาๆ
ห้ามเตะพี่แซคไม่เตะแรงไว้เหลืองแล้ว
สองสอง
เดี๋ยวนี้ เห็นไหม
สามศูนย์
เอ้า มันจะชนะเหรอ
พี่แซคเตะนำแล้วสามศูนย์
สามศูนย์สามศูนย์ เฮ้ย
สี่ศูนย์
สี่ศูนย์หนึ่งอันนึงพี่แซคก็ชนะแล้วพี่แซคก็เป็นกรรมการ
ให้น้องชนะบ้างสิแซค สี่ศูนย์แล้วนะ หมดเวลาแล้วนะจะบอกให้ถ้าใครทำผิดชนะนี่ก็ พักเบรกเลย
เฮ้ยสี่หนึ่งแล้วครับพ่อสี่หนึ่ง
สู้
สี่หนึ่ง ออก ให้น้องสิ
ไป
ออก
ไม่อยู่
โอ้แทบตายที่รับบอลอันหนึ่ง
อะไร
ออก
เอ้า
อีกหนึ่งครั้งพี่แซคก็ชนะแล้ว
ไม่ออด
ออกอีกละ
ต้องให้กรรมการรับ ผมไม่ใช่กรรมการแต่ผมขี้โกน
มาพี่แจ็คชนะพ่อพี่แจ็คได้ห้าศูนย์เอ้ยพี่แจ็คได้ห้าหนึ่ง
อื ม
เบรกปี๊บเบรกก่อน
ตรีจะไปใส่ท่อละ
มานี่จับมือกันคล้ายๆกันสองคนโอ้โหรุนแรงมากเลย
เออ